วิธีมัดใจ แบบเพศตรงข้าม วันนี้จะบอกทั้งแบบว่าเพศหญิงเพศชายทุกเพศเลยเออ
ใช่
ไม่ก็
หล่อวาร่าต้องแบบไหน
จริงๆอะดูที่บุคลิกภาพค่ะ
คือเอาไงต้องเราต้องเหตุผลที่ต้องถามคำถามเพราะว่าพอลล่าก็เป็นตัวอย่างผู้หญิงไทยหนึ่งคนนะเพราะว่า
อืม
ทั้งสวยทั้งมีความสามารถใช่ไหมมีความมั่นใจหาเงินได้เยอะรวย
อืม ใช่อืม
คือบางทีผู้ใหญ่ผู้หญิงเนี่ย จะกลัวไงว่าเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชายกลัวเราหรือเปล่า
ไม่ก็มีความรู้สึกแบบนั้นนะก่อนหน้าเนี้ย
ใช่ไหมผู้หญิงก็ไม่อยากจะแบบเฮ้ยไม่อยากจะแบบดูเก่งมากเกินไปไม่อยากเรียนสูงเกินไปไม่อยากจะแบบว่าดู
ใช่ บางทีก็ลองทำตัวโง่ดูบ้างอะไรเงี้ยเพื่อได้ยินอย่างนั้นบอกว่าเฮ้ยพลาเราต้องลองทำโง่ดูบ้างนะบางทีเผื่อจะมีผู้ชายเข้ามาอะไรเงี้ยมีคนพูดอย่างนี้ก่อนหน้านี้จริงไหมคะ
อื ไม่จริงไม่เราอย่าเราเป็นตัวเองดีกว่าทำไมผู้ชายที่ handle ได้มันก็มีนะผู้ชายที่แบบว่าเราต้องตั้งเป้าให้สูงหน่อยเข้าใจป่ะ
อืม อืมอืม
เราก็จะ อย่างแรกเลยคุณน่ะ ตัวคุณน่ะจำไว้ สาวๆที่ฟังอยู่คน ผู้ชายที่ดูอยู่นะครับจำไว้เลย คุณน่ะเป็นคนกำหนด
อืม
คนประเภทที่เข้ามาในโลกคุณ ข้อหนึ่งเลยนะคุณเป็นคนกำหนด ประเภทคนที่เข้ามาในโลกคุณ คุณก็บอกแต่ เราไม่เอาแบบนั้นเนี่ยคุณจะเป็นคนประเภทนั้นเหรอเออใครๆก็ได้นะที่แม่งแบบเดินเข้ามาหน้าบ้านสะดุดผ่านเข้ามากูเอาหมดอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเราต้องแบบโอเคนั่งตั้งสติ
อืม อืม
แล้วบอกว่าฉันต้องการคนแบบไหน
อืม
แล้วควรจะเป็นคนที่แบบ inspire ให้คุณอยากเป็นมากขึ้น เข้าใจป่ะ
จริง
คุณแล้วคือคุณจะเอาบอกว่า กู inspire ให้กูอยากโง่ลง
อืม
เข้าใจป่ะกูยอมรับแค่ไหนเดี๋ยวผู้ชายเอาโง่ๆก็ได้นะเดี๋ยวกูทำตัวให้โง่กว่ามันอีกเฮ้ยมันอะไรอ่ะแล้วคุณจะแบบคุณจะมีชีวิตอยากจะแบบ
อืม
คือขึ้นไปข้างหน้าแต่ผู้ชายดีๆก็มีตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหม
อืม
ก็ คุณตั้งเป้าเอาคนแบบยกตัวอย่างอย่างแมรี่อย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมคุณเห็นแมรี่ตอนนี้คนจะบอกว่าโอ้ ไปหามาได้ยังไง
อืม
ครบสูตรขนาดนี้เป็นฝรั่งยังหายากเลยนี่มีคนคอมเมนต์เข้ามา
อืม
ก็ตลกเลยมันเขาคอมเมนต์ผู้ชายนะบอกว่า
อืม
อะไรนะฝรั่งก็
ก็อยากแล้วอืม
แค่แฟนฝรั่งแม่งยังยากเลยพูดคำนี้เลยนะเขียนคำนี้ฟังแล้วเห็นได้ยินเสียงเขาเลยอ่ะ
อืมอืม
ก็ แฟนฝรั่งคนเดียวแม่งยังยากเลยจิตนี่จิตใจดีมีรู้จักวัฒนธรรมไทยอะไรเงี้ย
เก่งด้วยอืม
แต่มันไม่ใช่ฟลุกนะผมไม่ได้เอาแฟนฝรั่งทุกคนที่เดินผ่านหน้าผมแล้วสะดุดเข้ามานะเข้าใจเปล่า
อืม
ผมเอาตั้งไว้ด้วยก่อนเพราะว่าจิตของคุณมันดึงดูด
อืม
จิตของคุณมัน attract เข้าใจป่ะเพราะว่าเวลาคุณตั้งอะไรขึ้นไปตั้งสติแล้วมองบอกว่าเฮ้ยถามตัวเองฉันอยากได้คนแบบไหนฉันอยากได้ผู้ชายแบบไหนผู้หญิงแบบไหนในอุดมคติเป็นแบบไหน
หนูตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ10 ข้อ
จริงป่ะมีอะไรบ้างแชร์หน่อยดิ
จริง นะแชร์แล้วก็เดี๋ยวจะเพราะว่ามีคนคำถามเรื่องนี้ด้วยอันแรกนะคะก็เหมือนกับว่าดูดีบุคลิกดูดีก่อนเลยนะคะคนจะ <laughs> ดูแต่ภายนอกหรือเปล่าดูอยู่บุคลิกดูดีอันที่สองก็คือ อาจารย์ไม่อยู่กับหนูแล้ว
แคบ
อ๋อโอเค
แถบอยู่ไหน
โอเค
ไปสั่งงานทีมงานก่อน
ไปสั่งงานมา
เห็นแล้วมันขัดใจอ่ะเห็นแล้วมันขัดใจ
ไปต่ออันแรกคือบุคลิกดูดีอันที่สองคือรวยทีเนี้ยคนก็ชอบถามว่าเฮ้ยพอล่าดูแค่คนภายนอกหรือเปล่าทำไมต้องคัดคนรวยทำไมถึงแบบว่าคนจนไม่มีโอกาสเหรอจริงๆแล้วคำว่ารวยเนี่ยมันหมายความว่ามันคือผลลัพธ์ในชีวิตเขาวันนี้ถ้าจริงๆแล้วถ้าคนนั้นนะยังจนอยู่แสดงว่าเขามีความคิดอะไรบางอย่างที่มันผิดอยู่แล้วมันก็ไม่ถูกแล้วสุดท้ายมันไม่จูนกับเรา
ใช่ พี่แนะนำอย่างหนึ่ง
อืม
ถ้าคุณอยากจะได้คนรวยใช่ไหม
อืม
ดู character ดูคุณสมบัติ
อืม
เพราะฉะนั้นเพราะอะไรผมแนะนำอย่างหนึ่งสมมติคนที่ดูอยู่ใช่ไหมบอกว่าบางคนอาจจะบอกว่าตั้ง แค่ว่ารวยเนี่ยมันดูฉาบฉวยไปเปล่า
อืม
ใช่ไหมแต่ผมแนะนำแบบนี้คือ คนรวยต้อง self made ควรจะเป็นคน self made สร้างตัวด้วยตัวเอง
ใช่ถูกต้องถูกต้อง รวยด้วยตัวเองใช่ลืมพูดคำนี้
สร้างตัวด้วยตัวเองไม่เอาแบบรวยแบบ
ใช่ จากพ่อแม่ไม่เอา
มรดกมาอะไรเราไม่รู้ไงว่า character เขาเป็นยังไงไงคือบางคนที่แบบดูโยนเงินให้โยนเงินให้คุณไปเช็คดู
อืมอืม
character เขาเราไม่ได้บอกว่าทุกไม่ได้บอกว่าไม่โอเคทุกคนนะไม่ใช่นะคุณไปเช็คดูว่า character คุณสมบัติในชีวิตเพราะคนที่มันสร้างตัวจนจากไม่มีอะไรจนรวยขึ้นมาได้มันต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน
ถูก
เข้าใจป่ะมันต้องเปลี่ยนตัวเอง
นี่คือพอยนี้แหละพอยนี้ที่หนูเลือกก็เพราะแบบนี้เพราะว่าเราก็สร้างจากคนที่ไม่มีอะไรเลยดังนั้นเนี่ยเหมือนทัศนคติถ้ามันไม่ตรงกันหรือไม่จูนกันเนี่ยมันก็ไปด้วยกันไม่ได้อยู่ดีเออก็เลยต้องดูว่าเขารวยจากตัวเขาเองมันสะท้อนถึงข้างในหมดเลยความคิดหมดเลย
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นเวลาตั้งเป้าเนี่ย
อืม
ต้องเขียนจด อะไรเจาะจงอันนี้ด้วย
เจาะจง อืมอืมอืม
ไม่เอาแบบรวยอย่างเดียวรวยแบบว่าแม่งอวดร่ำอวดรวยทั้งวันทั้งคืนเอาของเงินพ่อแม่มาซื้อใช่ไหม
อันนั้นไม่เอาไม่อันนั้นไม่เอาไม่รวยแบบนั้นใช่
แล้วเราก็จะเห็น character คนอีกคนแบบเด็กเสียเด็กพวกเสียเด็ก
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เราก็เห็นคุณสมบัติของแต่ละถ้าคนที่มันสร้างตัวให้รวยขึ้นมา
อือหือ
ด้วยตัวเองเนี่ย character คุณสมบัติมันจะอีกแบบนึงเพราะมันจะต้องเปลี่ยนตัวเองเข้าใจป่ะนี่ผมถึงบอกเลยเวลาผมสอนให้คุณสำเร็จ
ใช่ อืม
กับ สอนให้คุณสำเร็จสอนให้คุณรวย ด้วยตัวเองเพราะอะไรเวลาคุณจะอยากจะรวยใช่ไหม
อืม
คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเอง เข้าใจป่ะ
จริง
แล้วหลายคนเนี่ยจะเถียงในใจมันจะมีผู้ชายบางคนจะชอบเถียงในใจดูเขาไม่คอมเมนต์หรอกแต่ผมรู้ว่ามี
คิดในหัว
คิดในหัวว่า วัดคนแค่ความรวยอย่างเดียวเหรอ
อืมฉับฉวยเปล่า
ใช่ใช่วัดคนแค่ความรวยอย่างเดียวเหรอแล้วคนที่ ทำอาชีพอื่นทำงานประจำอย่างนี้ไม่มีเกียรติเหรอไม่มีอะไรไม่ใช่นะ
อืม คนละเรื่องนะเออ
ใช่แต่ว่าเวลาคุณกล้าสร้างความสำเร็จขึ้นมาในตัวเองจนเป็นคนที่มี
อืม
คนส่วนใหญ่มันจะมีเอาพวกนี้มาเป็นข้ออ้าง เขาจะเอาเรื่องพวกนี้มาเป็นข้ออ้างว่าที่เขาไม่รวยเพราะจุดๆเพราะจุดๆเพราะกูไม่ฉาบฉวยเพราะกูนู่นนี่เพราะกูนั่นนี่
อ่า เพราะกูพอเพียงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่อย่าเป็นคนมีข้ออ้างถ้าคุณอยากจะรวยหรืออยากจะประสบความสำเร็จแบบสูงสุดคุณต้องบอกว่า ฉันเลือกทางนี้เท่านั้น
อืม
กู ไม่รวยกูก็ตายแบบพยายามอยู่อ่ะเข้าใจป่ะมึงไม่ยังไม่ไงกูไม่ยอมตายเด็ดขาดด้วยความจนเด็ดขาดกูยังไงก็ต้องรวยมันจะต้องเป็นหรือสำเร็จใช้คำว่าสำเร็จก็ได้เพราะว่าความรวยบางทีมัน
อืม มันไม่เท่าอืม
ใช่มันเข้าหูคนบางคนใช้คำว่าสำเร็จก็ได้
ใช่ สำเร็จสำเร็จแล้วกันอืม
สำเร็จด้านการเงินเพราะกว่าโอเคป่ะบางคนไม่ชอบคำว่ารวยมันอะไร
โอเคสำเร็จด้านการเงินอาจารย์ทำอย่างไรถึงมั่นใจขนาดนี้มั่นใจถึงไม่ใช่แค่ประเทศไทยมั่นใจถึงระดับโลกเลย
ก็คุมฝรั่งมาตลอดอะตั้งแต่ตอนขึ้นไปตอนแรกๆก็ไม่ค่อยมันเวลาคุมตอนขึ้นไปแบบคุมวงฝรั่งอะอายุตั้งแต่20แล้วนะผมคุมวงฝรั่งครั้งแรกตอน 20แล้วลูกน้องเป็นฝรั่งหมดเลยแก่ผมหมดแก่กว่าผมหมดเลยสิ่งหนึ่งที่จะช่วยคุณเรื่องความมั่นใจคืออะไรรู้ป่ะ
อืม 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 อืม
เตรียมตัวให้พร้อม
ว้าว
เตรียมตัวให้พร้อม
อืม
ก่อนที่ผมจะขึ้นไปในขึ้นหรือว่าก่อนจะเจออะไรอ่ะยกตัวอย่าง ถ้าเกิดเป็นเจอแบบขึ้นไปคุมวงอย่างเงี้ยผมก็จะเตรียมตัวแบบฝึกไว้ก่อนฝึกสถานการณ์ย่อยๆไว้ก่อนเช่น เอาคนที่มันแบบว่าเฮ้ยไม่ร้ายมากไม่รุนแรงมากให้มากูคุมก่อนสัก
อืม
4-5 คน
อ๋อ
ใช่ไหม สัก 4-5 คน10 คนเอ้ยโอเคกูเก็ตละงั้นเดี๋ยวกูค่อยใหญ่ขึ้นค่อยใหญ่ขึ้นค่อยใหญ่ขึ้นแล้วแทนที่แบบเจอครั้งแรกแม่ง50 คน60 คน แล้วก็แบบดูดูทั้งนั้นเลยคราวนี้มึงก็ใจฝ่อแล้วใช่ไหมแต่เราโต ขึ้นทีละนิดผมยกตัวอย่างเวลาผมจีบฝรั่งครั้งแรกใช่ไหมจีบสาวฝรั่งครั้งแรก
อืม
ผมก็เริ่มจากคนที่แบบดูแบบว่าเป็นมิตรกับเราก่อนเราไม่ต้องไปเริ่มกับคนที่แบบโอ้โหแม่งไกลตัวมากเลยสวยสุดๆเลยแล้วแม่งกูเห็นกูก็ใจสั่นปากสั่นแล้วมันคือเลเวลแม่งคนระดับเลยอ่ะแล้วเราถ้าเกิดเราไปตรงนั้นไปพยายามแล้ว fail ขึ้นมาเราจะยิ่งเสียความมั่นใจ
อืมใช่
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราแบบลองคนที่มันแบบว่าดูแบบเป็นมิตรกับเราก่อนดูแบบว่า เสริมความมั่นใจเขาก็ชอบเรานะอะไรแบบนี้มันก็แบบว่าเฮ้ย คนแรกๆนี่ใช้ได้เว้ย เฮ้ยกูความมั่นใจมาแล้วเฮ้ยกูก็หน้าตาอย่างกูก็มีฝรั่งเอานะอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยความมั่นใจก็เริ่มเพิ่มคือตอนนี้เอาคนต่อไปฝรั่งสวยขึ้นอีกสวยขึ้นอีกสวยขึ้นอีกคุณสมบัติพร้อมอีกโอ้โหเราความมั่นใจเริ่มมาแล้วใช่สองสร้างความมั่นใจจากเล็กไปใหญ่โอเคป่ะ
อืม
สร้างความเชื่อให้ตัวเองแล้วความเชื่อเพิ่มไปเรื่อย
จำไว้เลย จำไว้เลยนะความมั่นใจสร้างจากความสำเร็จเล็กๆจำไว้เลย
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
speed ความเร็วความเร็วชนะนี่
เออ
เดี๋ยวอยากจะสอนด้วยวันนี้อยากจะสอนพวกทีม mentor ด้วยคุณอยากได้ยินไหม ไหนๆเข้ามาแล้ว
ๆค่ะ
บอกได้เลยนะ ยุคนี้ถ้าอยากจะดังปังเร็ว
อืม
มี2ข้อ จำไว้เลย speed กับ volume
โอ้
อ๋อ
สองอย่างคืออะไรถ้าเป็นภาษาไทยนะถ้าคุณอยากจะจำเป็นภาษาไทยนะ
อืม
เวลาตอนนี้นะเวลาตอนนี้ทุกคนออกมาในออนไลน์กันหมดใช่ไหมคนที่ชนะคือใครรู้ไหม ไม่ใช่คุณภาพนะครับไม่ใช่คุณภาพ คืออะไรรู้ไหม ความเร็ว และ ปริมาณ ผมเน้นปริมาณก่อนด้วย นี่คำนี้นะ ผมพูดสอนมานานแล้วแต่มันก็ เมื่อวานเนี้ยไปดูมาอีกรอบนึงไอ้เจ้าแกรี่วีนี่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยในเรื่องของการทำคอนเทนต์การแบบการทำโซเชียลมีเดียเป็นเบอร์หนึ่งไม่เบอร์หนึ่งก็เบอร์ต้นๆของโลกอ่ะ โคตรเก่งอ่ะ เขาพูดคำนี้เลยบอกไม่ต้องคิดมากมึงอย่าคิดมากใครเริ่มสร้างตัวตอนนี้มึงอย่าคิดมาก
อืม
มึงคิดมากเกินไปมีแค่สองคำเนี้ยความเร็วและปริมาณมึงลงบ่อยๆมึงลงทีมึงลงนะ เดี๋ยวคุณภาพมันตามมาทีหลัง แต่สองอันนี้มาก่อน ไม่ได้ผมไม่พูดเรื่องคุณภาพเลยผมพูดเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วมัดใจเพศตรงข้ามทำยังไงบางคนผู้หญิงมีปัญหาเยอะมากเลย
อืม
จริงๆผู้หญิงไทยมีปัญหาเยอะมากในเรื่องของการหาสามีที่ใช่ หาสามีที่ดีหาสามีที่แบบคุณภาพมีคุณสมบัติใช่ไหมเพราะบางคนก็แบบว่าประมาณว่า
ที่ใช่ อืม อืมอืม
กูได้แค่นี้แหละก็โอเคแต่งงานกันอะไรแบบนี้
อืมอืมอืม
ใช่ป่ะพอล่า
<laughs>
พอล่า
ตั้งใจฟังอยู่แล้วเนี่ย
ไม่พอล่าเดี๋ยวก่อนมาเคล็ดลับเดี๋ยวก่อนเคล็ดลับทำไมพอล่าถึงมีผู้ชายมาจีบเยอะ
อืม คนมาจีบเยอะเพราะว่าเราอ่ะมีความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นตัวของตัวเองคือหมายความว่าเวลาไปอะไรอ่ะเรากล้าที่จะเป็นตัวเองหลายๆคนเนี่ยเคยเห็นนะคะเวลาผู้หญิงที่ผู้ชายเชิญไปกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาจะสั่งอาหารไปร้านอาหารก็จะชอบบอกว่าอะไรก็ได้ค่ะกินอะไรก็ได้ค่ะอะไรเงี้ยพอสั่งมาปุ๊บไม่ถูกใจก็ไม่กล้าที่จะบอกอะไรเงี้ย
อืม แล้วพอล่าอะไร
พลาก็จะบอกนะ
กิน lobster กินกุ้งมังกรค่ะ
เออเอาแพงสุดค่ะอะไรเงี้ยไม่แต่คือเรากล้าที่จะบอกแล้วเราก็กล้าว่าเราต้องการอะไรแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเออมันดูไม่อะไรก็ได้ไม่เป็นของตาย
อื
ที่สำคัญคือหลายๆคนชอบทำตัวเองเป็นของตายมันก็เลยดูน่าเบื่อแล้วเนี่ยก็คือพระก็จะไม่เป็นอย่างนั้นนะเออ
ม อืม อืม
นะคะอันแรกเลยก็คือเรากล้าที่จะเป็นตัวเองแล้วก็มั่นใจในแบบที่เราเป็นถึงพระคนทั่วคนไทยชอบบอกว่าเฮ้ยผิวสีเนี้ยไม่ได้สวยสำหรับคนไทยแต่พระคิดเสมอว่าสวยมาก
ใช่
<laughs> จริงๆแล้วคนที่มาชอบเราอย่างเงี้ยก็คือมันมีทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติอะไรเงี้ยแต่คนไทยยังชอบเราเลยเพราะว่าเรารักในความเป็นเราถ้าเราวันนี้เราไม่สามารถที่จะรักตัวเองในแบบที่เราเป็นได้ไม่มีใครมารักเราได้ค่ะ
จริง อืม อืมจริงด้วยไม่แล้วผมจะให้ไอเดียกับสาวๆนะครับทุกคนที่ฟังอยู่ที่ตอนนี้แบบว่า
เป็นไง อืม
อยากจะหาผู้ชายที่ใช่ผู้ชายที่มีคุณภาพ คุณไม่ต้องไปกลัวการเป็นตัวเองไม่ต้องไปกลัวเพราะอะไร คุณไม่ต้องไปกลัวว่าเดี๋ยวฉันจะถ้าเป็นแบบฉันเองจะหาสามีไม่ได้หรือเปล่าเขาจะรับไม่ได้คุณคิดกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยมึงเซ็งตายเข้าใจป่ะคิดกลับมาแล้วไปนั่งแบบวางเกมอะไร
อืม
เป็นตัวเองไม่อย่าให้เขาเซอร์ไพรส์อย่าให้เขา คุณแบบเป็นตัวใครก็ไม่รู้เสร็จแล้วก็พอแต่งงานไปก็อ้าวตัวตนเป็นอย่างนี้เหรอ
เอ้า อีกคนเหรอ
เข้าใจป่ะ มีเรื่องเล่าไม่ใช่เรื่องเล่านี่เรื่องจริง
อืม
นักจิตวิทยาคนหนึ่งที่เรื่องปรึกษาเรื่องการแต่งงาน ผมไปอ่านหนังสือเล่มนี้มาโคตรดี เพราะหนังสือชื่อว่า His Needs Her Needs แปลว่าอะไร
อ่า
ผู้ชายต้องการแบบนี้ ผู้หญิงต้องการแบบนี้ หนังสือเล่มนี้โคตรดีอ่ะเพราะผู้หญิงกับผู้ชายมันต้องการคนละแบบ
อืม
แล้วแม่งทำให้เป็นช็อก ช็อกทั่วโลกอ่ะช็อกคือเวลาแต่งงานแล้วช็อกกันข้อแรกแล้วข้อแรกของเขาเลยนะ โอ้โหวันนี้เด็ดมากเลยวันนี้แปลว่า <laughs> น่าจะเป็นแบบช่วงหลังกลางคืนมากกว่านั้นเนี่ย
เนาะเรื่องเนี้ย
รู้จะมัน18บวกมากเลยโอ้โหคนมา
ไม่แต่ว่าข้างในนี้18บวกจริงหรือเปล่าเนี่ย
ดูเยอะมาก
<laughs> โอเค
นี่
ได้พูดได้
ผมจะกล้าพูดเลยนะ
อืม
คุณฟังดีๆ น้องๆถ้าเกิด
ไม่ถึง 18
ถ้าใครอายุต่ำกว่า18นะออกไปก่อน
อ่ะ ออกไลฟ์ไปก่อน
<laughs> ออกไลฟ์ไปก่อนนะ
เราจัด18 บวก
ปิดหูก่อนปิดหูก่อน
เออปิดหูใส่หูฟังไปก่อน
ใครอายุต่ำกว่า18นี่ข้อนี้ที่มันเซ็งนี่คนนี้เขาเป็นปรึกษาปัญหา การแต่งงานนะหมอคนนี้นะเขาชื่ออะไรวะจำไม่ได้ละ
อืม
ฝรั่งเขาเป็นทำงานประเภทนี้มา40ปีปรึกษาให้คำอะไรเป็นจิตแพทย์เรื่องการแต่งงานเป็น
อืม ครอบครัว
แล้วก็ consult คนมาเป็นพันๆคู่
อืม
แล้วก็ เขาบอกเลย มันมี10ข้อที่ผู้หญิงต้องการแบบนี้ผู้ชายต้องการแบบนี้แล้วไม่เข้ากันอ่ะแล้วก็คนก็ไม่เข้าใจผู้หญิงก็ไม่เข้าใจผู้หญิงก็ไม่เข้าใจยกตัวอย่าง
อืมอืม
แล้วข้อแรกที่เขาบอกเลยนะเขาพูดเรื่องอะไร อ่ะน้องๆออกไปได้ละ18 บวก 18 บวก
ออก 18 ออกไป
อันนี้18บวกแล้วนะออกไป <laughs> โอเค ข้อแรกนะก็คือ นี่คือฝั่งที่ผู้ชายต้องการ
อืม
นี่คือฝั่งที่ผู้หญิงต้องการฝั่งที่ผู้ชายต้องการคือ อันดับหนึ่งเซ็กส์
ใช่
<laughs>
มันใช่อยู่แล้ว
คนนี้โอ้ เฮ้ยทำไมคนนี้แบบว่าพยักหน้ารุนแรงมากเลยอ่ะ คนนี้เพิ่งเจอกันครั้งแรกยังไม่ได้คุยกันเลยนะเนี่ย
พยักหน้าเลย
เป็น VIP มา
จริงแต่มันเรื่องจริง
ผู้หญิงไทยไม่เข้าใจเรื่องนี้ถึงได้บ่นว่าผู้ชายเจ้าชู้นนนี่นนนี่ผู้ชายถ้ามันเรื่องนี้มันไม่ fulfill เนี่ยแม่งคือผู้ชายมันเหมือนว่าผู้หญิงก็งงว่าเอ๊ะทำไมผู้ชาย มีอยากมีบ่อยจังวะทำไมมันต้องมีหลายคนด้วยทำไมต้องอะไรอย่างเงี้ยคือผู้หญิงไม่เข้าใจว่า ผู้ชายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าวันนี้จบแล้วว่าพรุ่งนี้ เขาไม่เข้าใจว่ามันแม่งเหมือนมันเป็นอะไรอะสัญชาตญาณที่แม่งสวรรค์ส่งมาหรือสัญชาตญาณการเผยแพร่เผ่าพันธุ์ของมันน่ะเข้าใจว่า
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
มัน แล้วตอนนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้ชายแม่งไม่ fulfill เรื่องนี้ปั๊บเนี่ยผู้หญิงก็ไม่เข้าใจไงว่าทำไมมึงต้องอะไรกันขนาดนั้นทำไมมึงต้องมี
อืมอืมอืม อ่าอ่า
drive เรื่องนี้เยอะขนาดนั้นแต่ว่า เขาไม่เข้าใจว่าถ้าเกิดวันนี้สมมติแค่วันนี้ fulfill ไปแล้วเนี่ย มันผู้หญิงก็บอก ไม่ต้องมีแล้วอาทิตย์หนึ่งก็ยังได้แต่ผู้ชายเนี่ยพรุ่งนี้แม่งมาใหม่เข้าใจ
ไม่ได้
ไอความต้องการนี้แม่งมาใหม่เข้าใจว่า
<laughs> ใช่
มันไม่เข้าใจกันไงแต่ผู้หญิงก็คือ
อืม
ผู้หญิงเนี่ยก็คือ สำคัญกว่าคืออะไรไม่ใช่เซ็กส์แต่เป็นเรื่องของหัวใจ
ใช่
ความอบอุ่นเขาต้องการความอบอุ่นก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นในสองเรื่องนี้มัน clash กันตลอดเวลา
ใช่
แหมรู้ด้วย
รู้สิคะ <laughs> เราก็ศึกษาอยู่
อ่ะจริงเหรออ๋อ
จริงจริงไม่เพราะว่ามันมีอันนึงหนังสืออันนึงพูดถึงเรื่องวิวัฒนาการสำหรับผู้ชายกับผู้หญิงซึ่งในอดีตเนี่ยอาจารย์พูดถูกแล้วว่าผู้ชายเนี่ยมันต้องเผยแพร่เผ่าพันธุ์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันก็
อืมอืมอืม
drive เรื่องนี้สูงอยู่แล้วแต่ผู้หญิงก็ต้องการความมั่นคงในชีวิตเออมันก็เลยต่างกันคนละเรื่องเลย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ก็ไม่ถ้าจะพูดง่ายคือผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดจะคุยเรื่องเซ็กส์กันก่อนเนี่ย
ใช่ อืม
มันต้องอบหัวใจต้องอบอุ่นก่อนต้องแบบว่าต้องคุยกันแต่ผู้ชายนี่ไม่สนใจอ่ะกูมาถึงกู
เออ ชัดเลย
ซัดได้เลย เข้าใจป่ะกูไม่สนใจ โกรธกันมาก่อนใจฉันโกรธกันมาข้างหน้ามันไม่สนใจ กูซัดได้แต่ว่า อันนี้
ผู้
พูดตรง
18บวกออกไปยังเลย
เอา น้องน้องห้ามฟังนะจ๊ะไปดูนะจ๊ะ
แต่จริงๆแต่จริงๆเรื่องนี้จริงก็ศึกษาเหมือนกันค่ะว่า มันต้องจูนความต้องการให้ตรงกัน
ใช่แล้วผู้หญิงก็ไม่เข้าใจใช่ไหมแต่ผู้ชายก็ไม่เข้าใจผู้หญิงเหมือนกันผู้ชายก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยผู้หญิงมึงต้อง warm กันก่อนมึงต้องผู้หญิงไม่ใช่ว่าอยู่กันแบบว่า <laughs> อะไรวะไม่ใช่แบบว่า วันอาทิตย์เราคุยกันเรื่องนี้ <laughs> วันนี้มันต้องคุยกันตอนกลางคืนนะ
เออ
ผู้หญิงมันต้องแบบว่าอะไรอ่ะต้องเข้าใจให้ต้องให้เขารู้สึกดีก่อนต้อง
อืม
อบอุ่นก่อน ไม่ใช่มาอยู่มาก็จะซัดเลยอะไร <laughs> เข้าใจว่ามันโกรธกันอยู่ยังไม่ได้อะไรพูดว่าเพลงก็จะซัดเลยก็ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่า
เออ เออเออ
<laughs> แต่ว่าผู้หญิงเขาต้องแบบว่ามีการโรแมนต์นิดนึงให้รู้จักคุยกันโน่นนี่โน่นนี่แล้วเขาก็จะมีอารมณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะโรแมนต์ นิดนึงก่อนใช่ เออ
อีกข้อหนึ่งนะที่ทุกคนไม่เข้าใจนี่มาจากหนังสือเล่มนี้ผมชอบมากเลยหนังสือของชื่อภาษาอังกฤษว่า
อืม อืม
His Needs Her Needs หมายความว่าความต้องการ
อืม
ของเขาและความต้องการของเธอ
อืม
ซึ่งมี10อย่างที่ต่างกันและข้อ2ที่มันต่างกันคืออะไรรู้ไหม
ลุ้นเลยเนี่ยลุ้นด้วยเลยค่ะเห็นข้อแรกเปิดมา
ข้อ2คือ ผู้ชายเนี่ย ความสวยแม่งต้องมาก่อน
เออ
ผู้ชายนี้แม่งความสวยรูปลักษณ์ภายนอกมาก่อน
รูปลักษณ์ภายนอก
visible ผู้ชายนี้แม่งโคตรจูนกับความ อะไรอะ
อืม
visual อะพูดง่ายๆคือความสายตาเข้าใจป่ะ
visual มองเห็นอืม
ผู้ชายนี้แม่งความสวยมาก่อนเลยถ้าความสวยแม่งไม่นะมันไม่รู้จักอันนี้พูดถึงผู้ชายส่วนใหญ่นะผมก็มันก็อาจมีข้อยกเว้นบ้างนะ
อืม
ว่าแบบผมก็ไม่ได้บอกทุกคนนะเพราะผมก็เห็นผู้ชายหล่อๆบางคนก็มีแฟน อ้วนๆ <laughs> สวยไม่สวยก็ไม่แต่ว่าประเด็นคือนี่มันมีตัวอย่างผมอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็มันมีตัวอย่างไงบอกว่า
เออ
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมันวกเข้ามาเรื่องที่เมื่อกี้เราคุยกันก็เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไม่เป็นตัวเองคือเขาเป็นคนอ้วนกินเยอะมาตลอด
อืม อืม
แต่พอหนึ่งเขาแล้วเดทใครไม่มีใครยอมมาเดทด้วยเลย
อืม
เสร็จแล้วคำวันหนึ่งก็ฮึดเว้ยฮึดมันปรับตัวซะสวยเลยฮึดมันจนแบบว่าภายใน
อืม
2-3 เดือนเนี่ยหุ่นดีสวยแต่งตัวสวยป้ามีผู้ชายมาจีบแล้วก็ได้แต่งงานเลย
เออ
เสร็จแล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกโอเค ของกูนี่เป้าหมายครบแล้ว ฉะนั้น ก็กลับไปนิสัยเดิมพอแต่งงานได้แต่งงานปุ๊บกลับนิสัยเดิมก็กินแล้วปรับอ้วนขึ้นมาอีกใช่ผู้ชายคนนั้นมันก็แบบทนไม่ได้ก็ไปปรึกษา
ปุ๊บเหมือนเดิม
ว่าทำไมเขาไม่มีอารมณ์ทางเพศกับเมียเขาเลยแล้วก็เขาไปปรึกษาหมอคนนี้เขา
อื ม อืม
คือผู้ชายเนี่ยมันโคตรสำคัญเลยเรื่องวิชวล
อื
นี่เป็นเหตุผลที่ถ้าเวลาแต่งงานเนี่ยภรรยาก็ควรจะดูแลตัวเองด้วย
ม อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวค่ะ
ใช่ก็ส่วนแล้วก็ มันคือไงอ่ะให้เข้าใจว่าผู้ชายเนี่ยมันถูก attract เรื่อง visual อย่างมากเลย
อืม
ใช่ไหมเพราะงั้นผู้หญิงก็จะมาบ่นว่า สามีฉันเจ้าชู้จังโน่นนี่โน่นนี่ใช่ไหม
แต่อย่าว่าแต่ผู้ชายเลยนะเพราะเราก็รู้สึกว่า ผู้ชายเหมือนกันไม่ใช่แค่ผู้หญิงอะผู้ชายก็ต้องดูดีตลอดเหมือนกันแหละ
แต่น้อยกว่าไงพี่ว่าพี่รู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ย
แต่น้อยกว่า อืมจริงๆมีคนบอก
ใครอยากจะได้คอนเทนต์มันนี่นะ10อย่างที่ผู้ชายเป็นแบบนี้แล้ว10อย่างที่ผู้หญิงเป็นแบบนี้แล้วมันต่างกันนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้สองคู่นี้ไม่ work กัน
เฮ้ยเอามาเลยเดี๋ยวมาช่วยกันพูดดีกว่าเรื่องนี้อยากรู้เหมือนกัน
โอ้จะพัน 800กว่าคนแล้วว่าคนชอบเรื่องนี้แน่เลย
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวไปอ่านมาให้นะคะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ส่งให้เลยหนังสือเล่มนี้พี่มี
ได้ได้ได้
ได้เลยได้เลย
อ่านหัวข้อมาก็รู้เรื่องแล้วมันมีเป็นคนผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงมีปัญหาเรื่องการแต่งงานคุณรู้ว่าส่วนใหญ่จริงๆแล้วมีปัญหาเยอะมากแต่มันแก้ไม่ได้ยากนะ
อืม
แก้
นี่ไงมีคนพิมพ์มาบอกสามีไม่ค่อยแต่งตัว
เอออ๋อ
ไม่ให้ออกกล้องกันเนี่ย คุณสุภาสอน
คริสเขาบอกอยากฟังโค้ชพอลล่าครับเอาเลยพอลล่า
เอาเลย
ได้เลยได้เลยซัดเลย
ซัด
<laughs> พอ ซัดเลยดีไหม
เนี่ย
ล่าซัดเลย
ซัด
น่ากลัวมาก ซัดเลยพอล่า ลุย
เขาบอกว่าพัชราบอกผู้ชายบางคนปล่อยตัวอ้วนลงพุงแต่มองว่าผู้หญิงปล่อยตัวจริงจริงจริงเป็นอย่างนี้เชื่อชอบแบบว่าตัวเองอ้วนลงพุงนะแต่ชอบไปว่าผู้หญิงว่า
นั่นน่ะสิไม่
นะ มันคนละมาตรฐานจริงจริง
ได้เลยอ่ะเออ
บ้านเราก็เป็น
ทีหลังคุณก็ตอบไปดิมึงดูตัวมึงเองยังอ่ะ
หลังจากนั้นบ้านแตก <laughs> ตีกัน
วันนี้พูดเล่นนะครับอย่าไปเดี๋ยวจะไปหาว่าผม
เอออย่าไปพูดอย่างนั้นนะ
หาว่าอาจารย์บัณฑิตบอกมาผมไม่อยากรับผิดชอบเรื่องแบบนี้ โอเค
โดนด่า
เออมีคนอยากฟังเยอะนะเดี๋ยวเอามา
ผมอยากจะ แนะนำวันนี้ไม่มีใครรู้
อ้าว
4 ปีที่แล้วผมทำ audiobook ชุดหนึ่งชื่อว่า คือสอนคนนะว่าเฮ้ยถ้าคุณสวยขึ้นหล่อขึ้นเนี่ยคุณจะ กราฟชีวิตคุณจะขึ้นเลย เพราะว่ามนุษย์เข้าใจป่ะฟังไว้ดีๆนะ มนุษย์เนี่ยมันตัดสินกันที่ภายนอกก่อน
จริง
เลย ผมกล้าพูดคำนี้เลยไม่ว่าจะมีการสอนมาตั้งแต่ไหนบอกว่ามึงดูคนก็ดูภายในด้วย
อืม
ใช่แต่มันตัดสินที่ภายนอกก่อนชัวร์ 100%
first impression 5 วินาทีจบแล้ว
ใช่
อืม
ชีวิตคุณจะรุ่งในโลกนี้อย่างมากเลย ถ้าคุณดูดีขึ้นสวยขึ้นคุณมันควรจะเป็นหนึ่งในสูตรความสำเร็จของคุณ มันจะช่วยชีวิตคุณอย่างมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไร มนุษย์เนี่ยมนุษย์เนี่ยเขาจะนี่เป็นหลักจิตวิทยานะ มนุษย์จะเชื่อมโยงคุณสมบัติดีๆทุกอย่าง ให้กับคนที่หน้าตาดี
ใช่ ในงานวิจัยเรียนมาเลยค่ะเรื่องนี้
ใช่ไหม
confirm
ใช่
จริง
เขาเนี่ยพี่ก็ไปเนี่ยไปก่อนทำ audiobook เล่มเนี้ย
อืมอืม อืม
ผมสรุป28วิธี สวยขึ้นหล่อขึ้น แล้วดูเด็กลงผมทำอันนี้4ปีที่แล้วอ่ะตอนตัวเองอายุ46อ่ะตอนนี้จะ50แล้วอ่ะคุณดูดิ
เออเด็กกว่าหน้าปกอีกนะคะ
เด็กลง หน้าปก <laughs> มีหน้าตอนนั้นกูว่าทำไมหน้าปกนี้กูขายไม่ได้วะทำไมขายได้น้อยวะ
มาขายตอนนี้ขายได้
<laughs> ต้องเปลี่ยนหน้าปกแล้ว
เออ
แต่จริงๆแล้วมีบอกวิธีตั้งหลายอย่างที่ทำให้หน้าเด็กโดยธรรมชาติดูดีดูสวยคือเพราะนี่ไม่มีศัลยกรรมนะครับนี่ไม่มีศัลยกรรมไม่มีโบท็อกไม่มีอะไรทั้งสิ้นดูธรรมชาติหมดเลย
อืม อืม อืม
คุณนี่คือผลลัพธ์ที่ผมโชว์ให้ดูจากตรงนี้เป็นวันนี้
อ
เห็นป่ะทำมา 4ปีสิ่งคอนเทนต์ที่ผมสอนมันใช้ได้ถ้าใครลงทะเบียนวันนี้นะปกติราคาคอร์สนี้ใส่
ืม
4,900 นะคอร์สปรับลุคแบบนี้ไม่มีถูกขนาดนี้นะปกติ 4,900 วันนี้ให้วันเดียว 2,900 บาท
ว้าว
มี 28 ข้อคุณประหยัดเงินโบท็อกประหยัดเงินประหยัดค่าศัลยกรรมอะไรไปเพียบเลยคุณแค่รู้วิธีทำยังไงให้ตัวเองดูดีสวยขึ้นหล่อขึ้นโอเคไหมวันนี้เท่านั้นนะครับดูดีชีวิตดีดีอันนี้ชื่อเรื่องแต่
ชื่ อก็เทรนด์มากเลยเนาะ in trend มากๆเลยดูดีชีวิตดีๆนะคะใครที่สนใจก็คือปกติราคาเต็ม
นานแล้ว
4,900 นะคะวันนี้เท่านั้นเลยนะคะเฉพาะไลฟ์นี้พิมพ์คำว่า CF เฉยๆเลยเหลือ 2,900 บาทเท่านั้นเย้ มันไม่มีที่จะตีด้วยนะคะตีรัวๆเลยโอเคอย่าลืมนะคะ CF เลย